สวนลุมพินี สถานที่ประสูติขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สถานที่แห่งนี้ถือเป็นพุทธสถานสำคัญของพวกเราชาวพุทธ เพราะเป็นสังเวชนียสถานที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสรับรองไว้ และเป็นสังเวชนียสถานเพียงหนึ่งเดียวที่อยู่นอกประเทศอินเดียในปัจจุบัน สวนลุมพินีตั้งอยู่ในเมืองรูปันเดหิ จังหวัดไพรวา ประเทศเนปาล ซึ่งอยู่ใกล้ชายแดนประเทศอินเดียทางตอนเหนือ ในสมัยพุทธกาลที่แห่งนี้เป็นอุทยานหลวงที่ใช้สอยร่วมกันของสองแว่นแคว้น คือศากยะอันเป็นวงของพระพุทธเจ้า และโกลิยะอันเป็นวงของพระนางสิริมหามายาพุทธมารดา เมื่อพระนางสิริมหามายาทรงเสด็จมาให้การประสูติการ องค์พระสิทธัตถะราชกุมาร สถานที่แห่งนี้จึงถูกขานนามใหม่ว่าลุมมินเด มาจากคำว่าลุมพินีและเทวี ซึ่งหมายถึงพระนางสิริมหามายาเทวี และในกาลต่อมาที่แห่งนี้กลายเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สำคัญภายหลังการตรัสรู้ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลังจากพระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพาน ที่นี่ได้กลายเป็นหนึ่งในสังเวชนียสถานที่พุทธบริษัทจำนวนมากเดินทางมาสักการะบูชาอย่างไม่ขาดสาย จนกลายเป็นพระอารามที่มีพระสงฆ์อยู่จำพรรษา และมีการสร้างกุฏิวิหารล้อมรอบเป็นอันมาก พอถึงสมัยของพระเจ้าอโศกมหาราชในปีพุทธศักราช 238 พระองค์ทรงเสด็จมาสักการะสถานที่ประสูติของพระพุทธเจ้า พระเจ้าอโศกเกิดปิติศรัทธาเป็นอย่างยิ่ง จึงทำการบูชาสักการะอย่างยิ่งใหญ่ จากนั้นจึงรับสั่งให้สร้างเสาศิลาจารึกความสำคัญของสถานที่ เพื่อเป็นถาวรวัตถุ และเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่บ่งบอกถึงสถานที่ประสูติของพระพุทธเจ้าสืบไป โดยเสาศิลานี้ได้จารึกด้วยอักษรพราหมีว่า พระเจ้าเทวานัมปิยทัสสีผู้เป็นที่รักของทวยเทพ เมื่อครองสิริราชสมบัติเป็นเวลา 20 ปี ได้เสด็จมาสักการะบูชาณพุทธสถานแห่งนี้ อันเป็นสถานที่ประสูติของพระพุทธเจ้าศากยมุนี ทรงโปรดให้สร้างจารึกและเสาหินโดยระบุว่า พระพุทธเจ้าทรงประสูติที่นี่ และทรงโปรดให้งดเว้นการเก็บภาษีอากรในหมู่บ้านลุมพินี โดยให้เก็บส่วยเพียงแค่1 ใน 8 เท่านั้น ทั้งเสาศิลาและรอยจารึกของพระเจ้าอโศกมหาราชนี้ ปัจจุบันก็ยังคงปรากฏให้เห็น แม้จะผ่านกาลเวลามายาวนานถึง 2,300 ปีแล้วก็ตาม ในปัจจุบันรัฐบาลเนปาลได้ยกพื้นที่ของสวนลุมพินีและพื้นที่โดยรอบประมาณ 6,000 ไร่ถวายเป็นพุทธบูชา โดยได้เชื้อเชิญชาวพุทธจากทั่วโลกเข้าไปร่วมสร้างวัดประจำชาติในเขตอุทยานสวนลุมพินี จึงทำให้ทุกวันนี้ชาวพุทธจากทั่วโลกเดินทางหลั่งไหลมาสักการะบูชาสถานที่ประสูติขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นจำนวนมาก อีกทั้งสวนลุมพินียังเป็นความภาคภูมิใจของชาวเนปาลในยุคปัจจุบันว่าที่แห่งนี้คือดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่พระพุทธเจ้าทรงเลือกมาประสูติมาประทับฝ่าพระบาทแรก จึงปลุกกระแสให้ชาวเนปาลทุกคนต้องเดินทางมาเยือนที่แห่งนี้ให้ได้สักครั้งหนึ่งในชีวิต ด้วยความสำคัญความเก่าแก่และความเป็นศูนย์รวมแห่งศรัทธาของสวนลุมพินีแห่งนี้ จึงทำให้องค์การยูเนสโกยกที่แห่งนี้ให้กลายเป็นมรดกโลกประเภทมรดกทางวัฒนธรรม ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2540 เป็นต้นมาบัดนี้เราเข้ามาสู่สถานที่สำคัญในพระพุทธศาสนาอีกครั้งหนึ่ง คือสวนลุมพินีวันยสถาน สถานที่ชาตการที่อุบัติเกิดขึ้น ของพระมหาบุรุษสิทธัตถะราชกุมาร ซึ่งในกาลต่อมาจะได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณในโลก กลายเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เอกอุดม เป็นครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งปวง เรามานั่ง อยู่ในรมณียสถานอันเป็นบุญญาเขตยิ่งใหญ่ ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสเอาไว้ เมื่อใกล้ปรินิพพานว่า บุคคลใดปรารถนาจะได้เห็นพระองค์ จะได้เข้าใกล้พระองค์ จะได้กราบสักการะบูชาพระองค์เสมือนหนึ่งว่าพระองค์ยังทรงดำรงพระชนชีพอยู่ บุคคลนั้นจงไปในที่สี่สถาน ซึ่งหนึ่งในนั้นที่พระองค์ทรงตรัส ก็คือสวนลุมพินีวันแห่งนี้ อันเป็นสถานที่ประสูติของพระองค์ บัดนี้เราทั้งหลาย ได้นั่งอยู่ในสถานที่สำคัญอันนั้นแล้ว เพราะมีจุดนี้ จึงมีความยิ่งใหญ่ ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเกิดขึ้นในโลก เพราะมีสถานที่แห่งนี้ จึงทำให้พวกเราทั้งหลายได้รับอมฤตธรรมสืบทอดต่อมา 2,600 ปีจนถึงพวกเรา เพราะมีที่แห่งนี้จึงทำให้โลกเกิดแสงสว่างเกิดประตูทางออกจากวัฏฏะทุกข์ขึ้นในโลก ดังนั้นเมื่อเรามานั่งในจุดนี้ขอให้เราได้ พิจารณาโดยแยบคายถึงว่าเป็นบุญญาลาภของเราเหลือเกิน ที่เรามีโอกาสได้เดินทางจาริกตามรอยบาทพระศาสดา มาจนถึงสถานที่ประสูติของพระพุทธองค์ กว่าจะมีสถานที่แห่งนี้นั้นเป็นของยากเย็นอย่างยิ่ง เพราะพระพุทธเจ้าจะอุบัติขึ้นสักพระองค์หนึ่งในโลกนั้นเป็นของที่ยาก อย่างประมาณไม่ได้ ในบรรดาสิ่งยากของสิ่งยากที่สุด คือการอุบัติขึ้นในโลกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกว่าจะมีตรงนี้กว่าจะมีจุดประสูติได้นั่นก็หมายความว่าต้องมีพระโพธิสัตว์ที่สร้างบารมีมาอย่างเต็มเปี่ยมบริบูรณ์แล้วผ่านการทดสอบทุกอย่างมาแล้ว ถึงจะมา อุบัติในโลกเป็นชาติสุดท้ายในฐานะพระมหาโพธิสัตว์ได้ ซึ่ง องค์พระโพธิสัตว์สิทธัตถะราชกุมาร ก็เป็นเช่นนั้น ดังนั้นสวนลุมพินีวันแห่งนี้จึงถูกยกขึ้นมา ด้วยความยิ่งใหญ่แห่งศรัทธาที่พุทธบริษัททั้งหลายเดินทางหลั่งไหลมาเพื่อเข้าเฝ้าองค์สมเด็จพระศาสดา การที่จะมีพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นได้ในโลกนั้น เป็นของยาก เพราะบุคคล หากแม้มีความปรารถนาอันยิ่งใหญ่คือปรารถนาจะขนเหล่าสัตว์ออกจากทุกข์ บุคคลเหล่านั้นจะถูกขนานนามว่าพระโพธิสัตว์ แต่ ตราบใดก็ตามยังไม่ได้รับการพยากรณ์จากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่งถึงความสำเร็จของพระโพธิสัตว์นั้นๆว่าจะสามารถทำบารมีจนถึงที่สุดและตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าได้จริงๆ พระโพธิสัตว์นั้นจะถูกเรียกเพียงแค่ อนิยตโพธิสัตว์ คือพระโพธิสัตว์ที่ยังไม่เที่ยงแท้แน่นอนว่าจะได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจริงหรือเปล่า แล้วพระโพธิสัตว์ผู้เป็นอนิยตโพธิสัตว์ก็ต้องสร้างบารมี สร้างบารมีทุกๆอย่างทุกๆทาง ทำบารมีมาอย่างยาวนานอย่างพระพุทธเจ้าของเราในวาระที่เป็นอนิยตโพธิสัตว์ ตั้งแต่เป็นนายสำเภาหนุ่มแบกแม่ข้ามมหาสมุทรจนพรหมสุทาวาสลงมาดลจิตดลใจ ด้วยกำลังใจอันยิ่งใหญ่ในการแบกแม่ข้ามมหาสมุทรอย่างนี้มีความกตัญญูอย่างนี้ควรเหลือเกิน ที่น่าจะทำความยิ่งใหญ่กว่านี้ให้สำเร็จได้คือการ เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขนเหล่าสัตว์ทั้งหลาย เมื่อพระองค์ได้รับการดลจิตดลใจจาก สุทาวาสพรหมเหล่านั้นพระองค์เองก็เริ่มตั้งอัธยาศัยในการขนเหล่าสัตว์ย้อนไปเมื่อ20อสงไขยกำไรแสนมหากัปก่อน ในขณะแรกเริ่มสร้างบารมีนั้นพระองค์เองยังไม่รู้ทิศยังไม่รู้ทางแต่มีกำลังใจเพียงอย่างเดียวคือทำอย่างไรเราถึงจะสร้างประโยชน์ให้แก่มหาชนได้ทำอย่างไรเราจึงจะทำให้มหาชนทั้งหลาย พ้นทุกข์ไปได้ใช้เวลา7อสงไขยในการสร้างบารมีทุกอย่าง เปล่งวาจาในใจต่อหน้าพระพุทธเจ้า 125,000 พระองค์ ในระยะเวลา7อสงไขยนั้นก็ไม่มีสักพระองค์หนึ่งหรอก นะฮะที่จะพยากรณ์ความสำเร็จของพระองค์แต่ก็ไม่เคยท้อถอย มีบ้าง นะฮะมีบ้างที่พระองค์นั้นเนี่ยอาจจะเสียกำลังใจนะอาจจะคิด จะถอยแต่ก็ไม่เคยสักครั้งเลยที่พระองค์จะท้อถอยจริงๆที่พระองค์จะละความเพียรจริงๆ จนในที่สุดพระองค์ทรงกระทำความสำเร็จให้เกิดขึ้น นะจากการที่พระองค์นั้นสร้างบารมี ผ่านไปในบารมีต้นบารมีกลาง นะฮะเบ็ดเสร็จใช้เวลาเนี่ย16อสงไขยด้วยกัน ใช้เวลา7อสงไขยในการทำทุกอย่างและอธิษฐานภายในใจ ยังไม่มั่นใจพอยังไม่มั่นคงพอจึงไม่กล้าเปล่งวาจาออกมา แต่เมื่อผ่าน7อสงไขยแรกไปเนี่ย9อสงไขยต่อมาพระองค์ทรงทำทุกอย่างให้เข้มงวดยิ่งขึ้น และพระองค์กล้าแล้วในการทำบารมีทุกอย่างก็จะเปล่งวาจาออกมาว่า ขอบุญนี้จงเป็นปัจจัยสู่สัมมาสัมโพธิญาณของข้าพเจ้าเถิด นี่กล้ามากพอแล้วนะฮะแต่ก็ยังไม่ได้รับการพยากรณ์จากพระพุทธเจ้า จนในที่สุดได้เจอพระทีปังกรสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นแหละ พระองค์เกิดเป็นสุเมธดาบสทำบารมีมาแล้ว16อสงไขย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นเห็นการอันควร จึงได้มีลัทธยาพยาเทศพยากรณ์ต่อสุเมธดาบสนั้นว่าสืบต่อไปในเบื้องหน้าอีก4อสงไขยกำไรแสนมหากัป ท่านจะได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้มีพระนามว่าโคตมะสัมมาสัมพุทธะ นั่นเองคือการพยากรณ์ความสำเร็จของพระองค์เป็นครั้งแรกก็ไม่ได้หมายความว่าพระองค์ถูกพยากรณ์แล้วจะสามารถสำเร็จได้เลยแต่ทันทีที่พระองค์ได้รับพยากรณ์นั้นจากอนิยตะผู้ไม่เที่ยงแท้ พระองค์ได้กลายเป็นนิยตโพธิสัตว์ผู้เที่ยงแท้ในทันที และเมื่อพระองค์ทรงเป็นนิยตะผู้เที่ยงแท้แล้ว กำลังใจของพระองค์ยิ่งเข้มงวดขึ้นไป ถามว่าการเกิดบ่อยๆเป็นความทุกข์ไหม การเกิดบ่อยๆล้วนแต่เป็นความทุกข์ แต่พระองค์ไม่เคยถอยเลย แม้จะรู้ว่าการเกิดทุกครั้งเป็นความทุกข์ แต่ไม่เคยเลยสักครั้งเดียว ที่พระองค์จะถอนความตั้งใจ แล้วก็กลับเข้าสู่ความเป็นพระอรหันต์ เพราะว่ากำลังใจอย่างสูงของพระโพธิสัตว์ผู้มีบารมีมากแล้วนั้น หากแม้นเปลี่ยนใจและถอนความตั้งใจ เห็นภัยในวัฏฏะทุกข์นี้ว่ามากมายเหลือคณา พระองค์จะสามารถจะถอนความตั้งใจจากการเป็นพระพุทธเจ้า แล้วเข้าสู่เส้นทางของอนุพุทธะหรือพุทธสาวก และจะสามารถบรรลุอรหัตผลได้ในวันนั้นทีเดียว ทั้งที่พระองค์รู้ทั้งรู้ว่าถ้าตัวเองถอนความตั้งใจที่ทุกข์ทรมานในการขนเหล่าสัตว์เนี่ย พระองค์จะสามารถเป็นพระอรหันต์และจบกิจได้ในทันที แต่พระองค์ไม่เคยถอยเลย บางคราวเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน บางคราวเกิดเป็นสัตว์นรกก็มี บางคราวเกิดเป็นเปรต บางคราวเกิดเป็นอสุรกาย บางคราวเกิดเป็นคนยาก บางคราวเกิดเป็นมหาทุกขตะ แต่พระองค์ก็ไม่เคยท้อถอย ยังคงสร้างบารมีอย่างต่อเนื่อง ด้วยใจคิดอยู่อย่างนี้ว่า เมื่อเรารู้แล้ว เราจะให้ลูกเราได้รู้ด้วย เมื่อเราพ้นแล้ว เราจะให้ลูกเราได้พ้นด้วย เมื่อเราข้ามได้แล้ว เราจะให้ลูกเราได้ข้ามด้วย คิดอย่างนี้ตลอด กำลังใจนี่แหละเป็นตัวหล่อเลี้ยง พระโพธิสัตว์ให้มุ่งมั่นก้าวเดินต่อไป เพื่อการขนเหล่าสัตว์ทั้งหลายออกจากทุกข์ เพราะกำลังใจนี้เพียงอย่างเดียว ลำพังพระองค์เนี่ยหากแม้นว่าตัดช่องน้อยแต่พอตัวเข้าสู่พระนิพพานกระทำเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ด้วยความเป็นห่วงพวกเราทั้งหลาย ว่าหากแม้พระองค์ตัดช่องน้อยแต่พอตัว แล้วลูกของเราล่ะ แล้วลูกของเราใครจะพา ให้พวกเขาเหล่านั้นพ้นทุกข์ ดังนั้นพระองค์จึงได้ทุกข์ทรมานในการเวียนว่ายตายเกิดเพื่อสร้างบารมีเพื่อจะขนเราออกจากทุกข์นั่นแหละ กำลังใจของคนที่เป็นพระโพธิสัตว์ที่จะสามารถตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้นั้น ต้องเข้มแข็งเข้มข้น เปรียบประดุจดังว่า หากแม้นจักรวาลนี้เต็มไปด้วยน้ำ น้ำทั่วทั้งจักรวาลเนี่ย หากพระโพธิสัตว์รู้ว่ามีบุคคลหนึ่งรออยู่สุดขอบจักรวาล รอความช่วยเหลือของพระองค์ พระโพธิสัตว์จะไม่ลังเลใจเลยในการแหวกว่ายข้ามน้ำมหาสมุทรนั้นไปเพื่อช่วยเหลือบุคคลนั้นๆ กำลังใจต้องเข้มแข็งขนาดนั้น หากแม้นว่าจักรวาลนี้เต็มไปด้วยคมหอก คมดาบ คมศาสตราที่หงายคมขึ้นคมกริบเลย พระโพธิสัตว์เองจะไม่ลังเลใจเลยหากแม้รู้ว่ามีบุคคลต้องการความช่วยเหลือของพระองค์อยู่ พระองค์จะกระโดดลงไป ในหลุมหอก หลุมศาสตราที่คมกริบนั้น แม้เลือดและเนื้อของพระองค์เนี่ยจะต้องหลั่งไหลจนหมดพระวรกาย พระองค์จะเกิดและกลับมาใหม่แล้วก็จะเดินต่อไปจากจุดเดิมเพื่อไปให้ถึงที่หมายให้ได้ แม้แขนจะขาด ศีรษะจะขาด ขาจะขาด จะตายตกลงไปกี่ครั้งก็ตาม พระองค์จะไม่ละความพยายามเลย ในการจะไปให้ถึงจุดมุ่งหมายให้ได้ หากแม้ว่าจักรวาลนี้เต็มไปด้วยถ่านเพลิงที่แดงฉานไม่มีควันเลย ร้อนระอุอยู่อย่างนั้น หากพระองค์รู้ว่ามีบุคคลที่ต้องการความช่วยเหลืออยู่สุดขอบจักรวาล พระองค์จะกระโดดลงไปในทะเลแห่งถ่านเพลิงนั่นแหละ ต่อให้ก้าวไปได้เพียงหนึ่งก้าวแล้วต้องมอดไหม้ไปทั้งร่างกาย พระองค์ก็จะไม่ลังเลใจเลยในการกระโดดลงไป และเมื่อพระองค์ตายตกลงไปพระองค์ปักกำลังใจว่าจะกลับมาใหม่ และจะเดินต่อไปอีกหนึ่งก้าว ต่อให้ต้องตายไปเป็นล้านเป็นล้านเป็นล้านครั้ง พระองค์ก็ยังไม่ถอนความตั้งใจนั้น จนถึงที่สุดแห่งความสำเร็จ นั่นแหละบุคคลต้องมีกำลังใจขนาดนี้ จึงจะสามารถตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณได้ และพวกเราทั้งหลาย มีโอกาสได้เห็นบุคคลที่มีกำลังใจยิ่งใหญ่ขนาดนั้น แม้เราจะไม่ทันพระรูปพระโฉมของพระองค์ ด้วยการที่พระองค์ทรงเสด็จดับขันธปรินิพพานไปแล้ว แต่เรายังทันพระสัทธรรมอันบริบูรณ์ของพระองค์ ซึ่งพระองค์เองก็ตรัสเอาไว้แล้วว่า พระธรรมวินัยที่พระองค์ทรงตรัสแสดงไว้นั่นแหละ คือสิ่งอันเป็นเครื่องแทนของพระองค์ เราทั้งหลายยังมีโอกาสได้เห็นพระสัทธรรมของพระองค์ แม้เราจะไม่ได้เห็นรูปกาย แต่เราได้เห็นธรรมกายของพระองค์ กายในธรรมอันผ่าน พระสัทธรรมอันบริสุทธิ์มาจนถึงพวกเราทั้งหลาย และบัดนี้พวกเรามีโอกาสได้เดินตามรอยบาทพระศาสดา มาจนถึงที่ที่พระองค์ทรงตรัสเอาไว้ว่า บุคคลที่ปรารถนาจะสักการะบูชาพระองค์จงไปในที่สี่สถาน 1. สถานที่ประสูติ 2. สถานที่ตรัสรู้ 3. สถานที่แสดงพระธรรมจักรกัปปวัตนสูตร 4. สถานที่ปรินิพพาน บุคคลใดที่มีจิตเลื่อมใสมีใจศรัทธา แต่ตายเพราะกายแตกในการบูชาแล้วย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ได้ นั่นเอง คือสาเหตุที่ทำให้เราทั้งหลายได้เดินทางมาถึงที่นี่ เพื่อมาบูชา เพื่อมาสักการะ เพื่อมาระลึกนึกถึงคุณอันไม่มีประมาณที่พระองค์นั้น ทรงเวียนว่ายตายเกิดมา เพื่อพวกเราทั้งหลายในการนำเราให้ออกจากทุกข์ ที่เบื้องหน้าของเรา มีเสาศิลาของพระเจ้าโศกมหาราช เป็นจุดที่ประทับรอยพระบาทแรกของพระองค์ เป็นจุดที่พระองค์ ทรงลืมตาอุบัติขึ้นในโลก ทรงย่างก้าวไป และทรงเปล่งอาสภิวาจาอันยิ่งใหญ่กึกก้อง ที่พรหมเทวดาล้วนแต่สาธุการกันท่วมหัวว่า เราเป็นผู้เลิศที่สุดในโลก เราเป็นผู้เจริญที่สุดในโลก เราเป็นผู้ประเสริฐที่สุดในโลก ชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายของเรา ขึ้นชื่อภพใหม่ย่อมไม่มีอีกต่อไป และคำที่พระองค์ทรงประกาศนั้น ยังคงดังกึกก้อง วนเวียน เต็มไปด้วย พุทธานุภาพ พลานุภาพอันยิ่งใหญ่ สืบทอดต่อมาจนถึงพวกเราในปัจจุบัน เมื่อเราได้มองเห็นเสาศิลา เราได้มองเห็นวิหารมายาเทวี เราได้มองเห็นสระโบกขรณี ที่พระนางสิริมหามายาได้สงสนานทั้งก่อนและหลังการมีประสูติการ ก็ทำให้เราได้ระลึกนึกถึงคุณของพระองค์นั้น ซึ่งบัดนี้ เราทุกท่านจะได้น้อมสักการะบูชา ด้วยการสวดมนต์บทต่างๆ ตลอดจนการปฏิบัติภาวนา ดังที่พระองค์ได้ทรงตรัสสรรเสริญ การบูชาอันยิ่งก็คือการปฏิบัติบูชา ปฏิบัติในธรรมคำสอนที่พระองค์ทรงบอกเอาไว้ดีแล้ว นั้นขอเชิญทุกท่านได้เปิดตาขึ้น เปิดตาเหมือนที่พระองค์ทรงเปิดตาขึ้นมาในโลก เปิดตามองจุดที่พระองค์ทรง อุบัติขึ้นมา และขอให้เราตั้ง กำลังใจในการเดินตามรอยของพระองค์ไป ขอทุกท่าน ได้ร่วมกันเถอะ ร่วมกันเปิดตา เปิดปากออกมา แล้วเราจะบูชาพระองค์ เราจะตามรอยบาทของพระองค์ไปให้ถึงที่สุดคือประตูอมฤตธรรม